นั่นก็คือ ทีซีมัยซิน นั่นเองนะครับเหรอแทนที่มันจะเป็นคุณมันจะเป็นโทษไหม อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับช่อง Betta Trip กันอีกครั้งนะครับ ช่องที่จะมาให้ทั้งสาระและความบันเทิงเกี่ยวกับปลากัดนะครับเคล็ดลับดีๆมากมายนะครับในการเลี้ยงปลา <coughs> แต่ก่อนจะไปฟังเคล็ดลับดีๆในคลิปนี้นะครับขอให้เพื่อนช่วยกด Subscribe ให้ด้วย นะครับใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็กดไปเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับส่วนใครที่กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมกระทืบไลค์ผมรัวๆเลยนะครับโอเค วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิธีการหมักปลาซึ่งเป็นพื้นฐานของ การเลี้ยงปลากัดเลยก็ว่าได้นะครับ และสิ่งที่เรามักจะนิยมใช้กันมากเลยเป็นตัวยาตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือ ทีซีมัยซิน นั่นเองนะครับ ทีซีมัยซิน นี่มี2แบบนะ แบบ250มิลลิกรัมกับแบบ500นะครับ เราจะเลือกใช้ที่250นะครับ500มันจะแรงไป นะครับ คราวนี้ถามว่าเอ๊ะก็ใช้กันอยู่ปกติอะทุกๆคนก็ใช้กันแบบนี้มันมีอะไรแปลกและแตกต่างเหรอนะครับเรามาดูกัน สิ่งที่แปลกและแตกต่างนั่นก็คือผม จะไม่หมัก ทีซีมัยซินไปยาวจนถึงขึ้นเอาเลี้ยงกัดนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆยาที่ผสมแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆผสมในน้ำอย่างนี้นะ แล้วยังใช้ไม่หมดแล้วเพื่อนๆไว้ข้ามวันไปดูสิ ยาจะเสียนะครับ เพราะฉะนั้นเราลองคิดดู มันเสีย แล้วที่ใส่ไปในปลา 7-8 วันมันจะไม่เสียเหรอแทนที่มันจะเป็นคุณมันจะเป็นโทษไหมนะครับผมจึงคิดใหม่ทำใหม่โดยการที่ผมจะไม่ใส่แล้วหมักยาวแต่ผมจะใส่น้ำ วันต่อวันนะครับใส่น้ำแล้วเปลี่ยนวันต่อวันนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ก็ นี่นะผมจะหมักก็จะใส่เกลือ แล้วก็ทีซีเมซินนะครับเป็นเวลา3วันนะครับในช่วง3วันนี้เปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับเปลี่ยนน้ำทุกวัน ก็จะเปลี่ยนกันไปเลยนะให้เห็นกันเลยเอา เปลี่ยนกันไปเลยให้เห็นกันเลย นะครับ แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำเยอะมากนะครับ สักครึ่งแก้วเงี้ย ก็พอแล้วนะครับสักครึ่งแก้วก็ถือว่าพอแล้ว จะเปลี่ยนไป น้ำเก่าก็เททิ้งไปนะครับ ช่วงหมัก3วันแรกเนี่ยที่ใส่ทีซีเมซินเนี่ยจะไม่ใส่ใบหูกวางนะครับ จะยังไม่ใส่น้ำหมักใบหูกวางนะครับ ผมจะใส่น้ำใสๆก่อน เพื่อ เพื่อเป็นการตรวจสอบด้วยนะครับว่าปลาที่เราเอามาเนี่ยมีตำหนิไหม ปากเสียไหม มีเกล็ดตรงไหนที่มันชำรุดไหมนะครับ ก็จะเป็นการตรวจสอบไปด้วยเพราะถ้าเราใส่ใบหูกวางเลยเนี่ยเราจะมองไม่เห็นตำหนินะครับเพราะฉะนั้น3วันแรกผมจะ ใส่น้ำใสๆยังไม่ใส่ใบหูกวางหรือสีเสียดหรืออะไรที่เป็นสูตรหมักของเพื่อนๆนะครับ มา น้ำหมดไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวหลังเราค่อยเปลี่ยนก็ได้นะครับ จากนั้น ใส่เกลือก่อน นะครับ เกลือถามว่าใส่แค่ไหนพอดีสุดมันก็แล้วแต่สูตรคนนะ แต่สำหรับผมน้ำขนาดนี้ผมจะใส่ประมาณ2เม็ดถั่วครุฑนะครับ2เม็ดถั่วครุฑ แต่ว่าเกลือก็จะมีขนาดที่ว่าไม่ได้เท่าเม็ดถั่วครุฑทุกอันแล้วก็กะกะเอานะครับ แล้วเกลือเนี่ยเกลือที่ดีก็คือควรเป็นเกลือทะเลนะครับเกลือสมุทร สาครสมุทรสงครามนะครับแต่ก็ไม่ต้องวิ่งมาซื้อที่สมุทรสาครนะเพราะตอนนี้มันมีโควิดอยู่เดี๋ยวติดโควิดจะมาโทษผมไม่ได้นะ ใส่ไป จากนั้นอันนี้เป็นยาทีซีไมซินผสมน้ำแล้วที่ผมผสมไว้แล้วนะ เราไม่ควรที่จะเอาที่เป็นผงไปหยอดหยอดเลยอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราจะกะปริมาณไม่ถูกนะครับเพราะฉะนั้น เราผสมน้ำแล้วไปตักใส่จะดีกว่านะครับ ผสมน้ำอัตราส่วนแค่ไหนดีสุด ให้มันออกเหลืองๆเหมือนใบตองอ่อนอะนะครับเหมือนใบตองอ่อนถ้ามันเหลืองจนแบบน้ำเก๊กฮวยมันก็จะถือว่ามันแก่ไปนะครับผมจะใส่แบบเหลืองอ่อนนะครับ แล้วก็ใส่ไปตัวละ1ช้อนนะครับ ถ้าสมมติว่าผสมเผลอไปผสมแก่แล้วก็อาจจะต้องใส่น้อยลงนะครับ ใส่ไปเลย1ช้อน ก็เป็นอันเสร็จนะครับก็จะทำอย่างเงี้ย3วันนะครับเปลี่ยนน้ำ3วันเลยนะครับและวันสุดท้ายไม่ใช่วันสุดท้ายของการหมักนะวันสุดท้ายของการหมักทีซีไมซินเนี่ย ขึ้นวันใหม่วันที่4เราจะเริ่มหมักใบหูกวางหรือหมักสีเสียดหรือหมักน้ำหมักอะไรแล้วแต่สูตรของเพื่อนๆก็แล้วแต่ ตอนนั้นเราจะไม่ใส่ทีซีไมซินแล้วนะครับเราก็จะหมัก เกลือ ใบหูกวางสีเสียดอะไรก็แล้วแต่ไปจนถึงกำหนดที่เราจะเอาขึ้นเลี้ยงได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือวันที่หมักกับเบอร์ต้องติดนะครับเพราะฉะนั้นเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราวางสลับแก้วกันบ่อยๆเนี่ยเราจะหลงเพราะว่าถ้าหลายๆคนเนี่ยเอาปลาขึ้นมาหมักครั้งละหลายๆเบอร์มันจะเกิดการสับสนแล้วเราก็จะงงลืมเบอร์เพราะฉะนั้นเบอร์วันที่หมักก็จำเป็นที่จะต้องติดด้วยนะครับอย่างตัวนี้เป็นเบอร์ U50 นะครับผมก็จะติดเอาไว้แล้วก็จะเขียนน้ำหนักด้วยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีกิโลก็ไม่จำเป็นน้ำหนักแต่ผมจะเขียนติดเอาไว้เพราะว่า ถ้ามีใครสนใจที่จะซื้อก็จะทักมาถามว่าเหลือรอยไหนบ้างผมก็จะบอกได้ว่า 1.42 ยังเหลือนะ 1.58 ยังเหลือนะอย่างนี้นะครับก็จะไม่มั่วขายน้ำหนักแน่นอนนะครับก็จะบอกไป ได้ค่อนข้างจะแม่นยำนะครับแต่น้ำหนักมันก็อาจจะลงบ้างเพราะว่า น้ำหนักคือน้ำหนักนี้คือน้ำหนักของปลาสดนะครับก็อาจจะลงบ้าง3กิก5กิกอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะ ขอขายของหน่อย ตอนนี้นะครับ วันนี้ที่ผมทำคลิปนี่คือวันที่5 มกรานะครับ ใครยังไม่มีปลาดีที่จะเอาไปกัดก็แนะนำ U50 นะครับมีคลิปประกอบด้วยตัวนี้ เป็นปลาปากแข็งมากนะครับโต้ดื้อไม่เลิกกัดแผลครบมีหูหางสองข้างหน้าตากัดหมดแข็งดีด้วยนะครับสู้ปากดี นะครับน่าเล่นเลยตัวนี้อายุดีด้วยนะครับเนื้อหนังก็ถือว่าให้8 เต็ม 10เลยนะครับ คลิปนี้ก็ได้สาระกันไปอย่าลืมนะครับใครยังไม่ได้กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ช่วยกดให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการรับชมสาระและความบันเทิงนะครับเพราะว่าผมก็จะมีช่วงFish Fighting Tip ซึ่ง ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ผมเอาเคล็ดลับที่เป็นเชิงลึกเลยนะครับมาวางไว้ให้ดูก็จะไม่วางนาน10วัน15วันแล้วก็จะลบออกเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่กด Subscribe ไม่กดกระดิ่งก็จะพลาดการรับชมแน่นอนนะครับก็ถือว่าเป็นความน่าเสียดายนะ ตรงนั้นเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยแล้วใครที่กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแล้วอย่าลืมกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับไม่ใช่กระทืบผมนะกระทืบไลค์ก็พอนะครับโอเควันนี้ช่องBetta Tip ขอลาไปก่อนนะครับขอให้เพื่อนๆ กัด แล้วก็มีชัยทุกๆคนสวัสดีครับ